ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่นี่นะคะ ที่อยู่ที่จัสโก้รัตนาธิเบศนะคะ แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ ก็มาสนุกกันได้พร้อม ๆ กันไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณโลกดนตรี ที่วันนี้ให้จอยมีโอกาสมายืนอยู่บนเวทีนี้นะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสมาแนะนำเพลงใหม่ ๆ ด้วยในอัลบั้มชุดที่ 2 ชื่อชุดว่าจะมาไหวไหมพี่นะคะ วันนี้ก็เตรียมเพลงมาให้ฟังกันหลายเพลงอยู่เหมือนกัน แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเพลงสนุกๆทั้งนั้นเลย เรามาสนุกกันต่อกับอีกเพลงหนึ่งชื่อเพลงว่า ตกใจจังค่ะ ขอบคุณค่ะความสนุกยังไม่หมดกันแค่นี้นะคะมาทั้งทีเดี๋ยวได้สนุกกันต่อแต่ตอนนี้ขอพักแป๊บหนึ่งค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณครับ กลับเข้ามาสู่การถ่ายทอดสดรายการโลกดนตรี Pop on Stage กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังชมการถ่ายทอดสดจากณบริเวณเวทีของสยามจัสโกสาขารัตนาธิเบศรและสำหรับช่วงที่ 2 ของรายการนั้น ร่วมนำเสนอรายการโดยน้ำผลไม้คั้นสดแท้ 100%ตราเนเจอร์กิฟต์นะครับโดยเฉพาะน้ำส้มนี่เขาเรียกว่าไม่ได้ใส่สารกันบูดด้วยนะครับสามารถที่จะไปรับประทานแล้วก็ได้วิตามินซีจากส้ม แล้วก็รวมทั้งกากใยของส้มในกล่องของเนเจอร์กิฟต์อย่างเต็มที่ทีเดียวนะครับที่ร่วมสนับสนุนรายการอยู่ตลอดทั้งช่วงเลยนะครับและสำหรับในช่วงนี้นะครับสำหรับโครงการทุนอาหารกลางวันประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมไปอีกนะครับว่าในปีหน้าเรายังคงแจกกันต่อไปสำหรับโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารที่สามารถที่จะแจ้งความจำนงแล้วก็เขียนจดหมายหรือว่าโทรศัพท์มาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนจอภาพขณะนี้นะครับมายังบริษัท 72 โปรโมชั่นครับเรายินดีที่จะแจกทุนอาหารกลางวันโรงเรียนละ ทุก1สัปดาห์นะครับสัปดาห์ละ1โรงเรียนด้วยกันนะครับซึ่งโครงการนี้ได้รับการสนับสนุนด้วยดีนะครับจากไทยสมุทรประกันชีวิตนะครับมอบสารานุกรม เป็นประจำทุกๆสัปดาห์แล้วก็รวมทั้งน้ำมันพืชโอลีนมอบน้ำมันพืชอีก5หีบและศูนย์อาหารกระท้อนสาขาบางนาตราดนะครับมอบนาฬิกาให้กับโรงเรียนด้วยนะครับที่ผมถืออยู่ในมือนี้ก็คืออัลบั้มชุดล่าสุดของเธอนะครับจอยสาวน้อยคาเฟ่เป็นอัลบั้มชุดที่2แล้วบรรจุเพลงสนุกๆไว้ถึง8เพลงด้วยกันและยังมี2เพลงที่เป็นเพลงช้าเป็นเพลงดังๆของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ที่เธอนำมาร้องในสไตล์ของเธอแล้วก็ร้องได้ดีจริงๆครับเราจะมาฟัง1ใน2เพลงช้าจากเพลงเพลงนี้ที่คาดว่าคอเพลงลูกทุ่งจะต้องร้องตามกันได้อย่างแน่นอนเพลงนี้ชื่อ ดาวเรืองดาวโรยจอยสาวน้อยคาเฟ่ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ เป็นเพลงช้าๆนะคะ แล้วก็ฟังสบายๆ เป็นเพลงผลงานของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ศิลปินที่อยู่ในดวงใจของหลายๆ คนนะคะ แล้วก็มีในอัลบั้มชุดจะมาไหวไหมพี่เนี่ยนะคะ ก็มีเพลงช้าอีกเพลงหนึ่งชื่อเพลงว่านักร้องบ้านนอก รู้จักกันใช่ไหมคะ รู้จักนะคะ แต่เสียดายเวลามันน้อยนิดเหลือเกินนะคะ จะร้องให้ฟังก็กลัวว่าเวลาจะหมด ถ้ายังไงเดี๋ยวกลับไปก็แวะร้านเทปแล้วกันนะคะ จะโอเคกว่านะ ขายของกันนิดนึงเอาละค่ะช่วงนี้มาฟังเพลงเร็วๆกันบ้างนะคะ เพลงนี้สำหรับหนุ่มๆที่ชอบบอกรักสาวๆจะรีบบอกก็บอกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แหมเพลงเมื่อกี้นะคะ ชื่อว่าบอกว่ารักได้ไหมนะคะ ยังไงอัลบั้มชุดนี้ก็มีเพลงสนุกๆอีกหลายเพลงเลย แต่วันนี้อย่างที่บอกว่าเวลาน้อยนะคะ ก็นำมาฝากกันได้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวก็ขอขอบคุณมากๆที่หลายๆคนมาพบมาเจอกันขอบคุณโลกดนตรี แล้วก็ขอบคุณจัสโก้รัตนาธิเบศด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านกลับบ้านอย่างมีความสุขนะคะ วันนี้จะเห็นรอยยิ้มทุกคนก็อิ่มใจเหมือนกัน สวัสดีค่ะ